เป็นเรื่องที่หลายคนอยากรู้นะเป็นปมที่โรนัลโดเนี่ยถูกเปรียบเทียบอยู่เสมอก็คือเขาเนี่ยมักจะถูกเปรียบเทียบว่าเขากับเมสซี่ใครเก่งกว่ากัน ซึ่งเรื่องนี้ก็มีแต่การพูดผ่านสื่อนะครับแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วในใจเป็นอย่างไรนะครับอ่าก็เลยเป็นที่มาอันเนี้ยบอกโรนัลโดเนี่ยเปิดใจแล้วนะว่าผมเหนือกว่าเมสซี่โอ้โหนี่ถ้าเป็นจริงเนี่ยนะ ทั้งโลกเนี่ยต้องนำเสนอข่าวนี้แบบ เป็นพาดหัวข่าวเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่เหมือนอันอื่นนะที่คนอ้างนู่นอ้างนี่อันเนี้ยมันเป็นคลิปเลยว่าโรนัลโดพูดอย่างนี้นะครับ อ่า ไม่ได้แค่ว่าเขาเก่งกว่าเมสซี่นะบอกด้วยว่าเมสซี่เนี่ยติดสินบนกรรมการนะโอ้โหนี่แรงนะ ที่เขาได้บอลลงดอถึงแปดสมัยและคว้าแชมป์โลกเนี่ยเป็นเพราะการติดสินบนกรรมการอย่าเสียเวลาเลยครับไปฟังดีกว่าว่าตกลง โรนัลโดพูดอย่างนี้จริงไหมและคนที่พูดใช่โรนัลโดจริงหรือเปล่า
Better than Messi, and it's not my opinion, it's a fact. And not only that, but uh, if it wasn't for Messi to pay the referees, he wouldn't have won a single Ballon d'Or. So, same with the World Cup he won. Almost all the matches he played were rigged. So that's why I hate him. I should have won the World Cup. I clearly deserved it. And it's not my opinion, it's a fact.
อ่า ผมเหนือกว่าเมสซี่
And not only that,
ไม่ใช่คำ
but uh,
เห็นนี่คือเรื่องจริง
if it wasn't for Messi to pay the referees, he wouldn't have won a single
จ้างกรรมการจะไม่ได้ถ้าไม่ได้จ้างรางกรรมการจะไม่ได้ความบอลลงดอเลย
ครับ
นะฮะแล้วก็บอกว่า
Ballon d'Or.
อ่า
So, same with the World Cup he won. Almost all the matches he played were rigged.
คว้าแชมป์โลก ได้
So that's why I hate him.
การลงสนามทุก ครั้งเป็นการติดสินบนกรรมการหมด
I should have won the World Cup. I clearly deserved it.
โอ้โหนี่เหมือนฝันไปเลยนะได้ยินคำพูดแบบนี้
<chuckles> อืม
<laughs> ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคลิปนี้ออกมาได้นะ
ครับ
เออแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าที่เราดูเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของความมายานะครับไม่ใช่เรื่องจริงนี่คือ deep fake นะครับแต่ต้องบอกเลยว่า มันเหมือนจริงมาก เออ
อืม
สำหรับคุณโยดูแล้วรู้สึกยังไงสำหรับคลิปนี้
โอ้โฮ คือภาพดูมิ ดูเนียนนะครับ แล้วก็ เอ่อ แต่ข้อความดูแรง แรงจนต้องบอกว่า โอ้โฮ เฮ้ย มันจริงเหรอเนี่ย
อืม ไอสิ่งที่ทำให้คลิปนี้คนเอะก็ไม่ใช่เรื่องเทคนิคนะเรื่องของเนื้อหาเนี่ยมันแรงเกินกว่าจะเชื่อได้นะ
ครับ
เออว่ามันจะมีนักกีฬาระดับนี้กล่าวหานักกีฬาอีกคนหนึ่งอย่างนี้นะ แต่ที่เราเห็นเนี่ยเราบอกก่อนเลยนี่คือ
ครับ
deep fake นะ คือต้องบอกว่าคลิปนี้ออกมาคนดูเนี่ยโอ้โหเถียงกันใหญ่เลยนะ บางคนก็บอกว่าไม่เชื่อนะนี่เขาบอกเป็นแฟนเมสซี่เขาก็ไม่เชื่อว่าโรนัลโดจะพูดอย่างนี้ เดี๋ยวนี้คนก็บอกว่าเนี่ยแฟนโรนัลโดเนี่ยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองมีความสุขใช่ไหม หรือบางคนก็บอกโรนัลโดคุณก็มีตังค์นี่คุณก็ไปจ้างล้มบอลได้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ความเห็นหลากหลายเลยนะแต่สิ่งที่สรุปได้ว่าคลิปนี้ไม่จริงก็คือคลิปต้นฉบับนะจากอันนี้เป็นตอนที่โรนัลโดเนี่ยไปเปิดใจให้สัมภาษณ์กับทาง Sky News นะฮะ ซึ่งคลิปเนี้ย สัมภาษณ์เมื่อตอนต้นปี สองพัน ยี่สิบสอง นะครับ เป็นการเปิดใจตอนที่กลับมาเล่นให้แมนยู เขาก็บอกว่าเขาไม่กลับมาแมนยูเพื่อแมนยูอันดับหกอันดับเจ็ดนะ อย่างเขาเนี่ยอย่างน้อยต้องอันดับสามอะไรอย่างนี้ ก็พูดถึงความกดดันตอนกลับมาอยู่แมนยูนะครับ ซึ่ง เนื้อหาเนี่ยไปดูแล้วไม่มีพูดถึงเมสซี่อะไรเลย และอย่างที่บอกคลิปนี้อัปโหลดตอนต้นปี สองพันยี่สิบสอง แต่ในเนื้อหาที่เป็นคลิปปลอมเนี่ยเขาพูดถึงว่าเมสซี่คว้าแชมป์โลกได้เพราะจ้างกรรมการล้มบอล แต่บอลโลกครั้งที่แล้วมันเล่นปลายปี สองพันยี่สิบสอง แล้วโรนัลโดจะรู้ได้ไงว่าเมสซี่สุดท้ายจะคว้าแชมป์โลกนอกจากมีญาณทิพย์อะไรหรือเปล่า อันนั้นนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่บอกเลยว่าคลิปที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยเป็นการสร้างขึ้นมาเท่านั้นเองนะเป็น ข่าวปลอมแต่อย่างที่ตกใจก็คือเนี่ย ฟังแล้วมันเนียนมากนะทุกวันนี้โอ้โหการใช้ deepfake เนี่ย มันเป็นอะไรที่ต่อไปนี้มันจะเนียนขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ จะแยกความจริงกับความปลอมเนี่ยต้อง ใช้สติมากกว่านี้จริงๆนะแต่คำถามใหญ่เลยตกลงแล้วเมสซี่กับโรนัลโดเนี่ยเขาคิดยังไงต่อกันบอกว่าสองคนเนี่ยเขา ก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จพร้อมๆกันเลยแล้วคนก็ไปเปรียบเทียบกันตลอดนะ โดยเฉพาะฝั่งโรนัลโดเนี่ยโดนหนักสุด <laughs> เวลาไปแข่งอะไรเนี่ยบางทีคนก็ไปเรียกชื่อเมสซี่ใส่เขาอะไรเงี้ยก็เกิดความเครียดกดดันเขาเหมือนกันนะ ซึ่งแต่ถ้าไปถามเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วการที่เขาเป็นคู่แข่งกันเนี่ยมันกระตุ้นให้ทั้งสองคนเนี่ยพัฒนาฝีมือขึ้นมานะเอ่อเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำไปนะครับ แต่หลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เล่นให้ยุโรปอีกแล้ว เมสซี่ไปเล่นในอเมริกา โรนัลโดไปอยู่ซาอุเนี่ยเขาก็บอกว่าการเปรียบเทียบเนี่ยได้จบลงแล้วนะยุคสมัยของเขาสองคนที่มีการเปรียบเทียบกันเนี่ยจบลงแล้วแต่ตราบใดที่ทั้งสองคนนี้ยังสวมเสื้อทีมชาติอยู่นะครับสำหรับแฟนบอลเนี่ยมันก็ยังไม่จบหรอกครับ <laughs> อย่างตอนนี้ยูโรนะแข่งอยู่แล้วในอีกสัปดาห์หน้าโคปาอเมริกาของอเมริกาใต้ก็จะเปิดฉากแล้วนะคนก็ต้องจับตาอีกนะว่าทั้งสองคนนี้ใครจะพาทีมชาติไปได้ไกลกว่ากัน อ่านี่ก็คือเป็นเรื่องนะเกี่ยวกับ โรนัลโดนะครับคือต้องบอกตัวเขาเนี่ย เป็นคนที่สร้างความสำเร็จด้วยฝีเท้าของตัวเองนะคือต้องบอกพฤติกรรมของเขาบางอย่างเนี่ยไม่มีทั้งคนชอบและไม่ชอบนะครับ แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือความสามารถในการยกระดับและรักษามาตรฐานของตัวเขาเองตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยืนยันแล้วเขาเขาเป็นสุดยอดนักเตะ เพราะอะไรนะเพราะความเข้มงวดกับตัวเองของเขาเนี่ยคือที่มาของความสำเร็จของ ซี อาร์ เซเว่น คนนี้นี่เองครับ